สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ Siam Variety นะครับ วันนี้นะครับโอ๊ตก็มาตรวจสุขภาพ นะครับ ทั้งหมดที่โรงพยาบาลนครพิงค์นะครับ โรงพยาบาลนครพิงค์อยู่ในเขตระหว่างอำเภอเมืองและอำเภอแม่ริมนะครับ ก็เป็นโรงพยาบาลที่โอ๊ตเป็นจริงๆแล้วโอ๊ตมี สามสิบบาทรักษาทุกโรคที่โรงพยาบาลศรีพัฒน์นะครับ เออแต่ว่านางพยาบาลพี่พยาบาลที่ศรีพัฒน์แนะนำให้มาโรงพยาบาลที่นี่ นะครับ แล้วโอ๊ตก็ยินดีมาที่นี่เพราะว่า อ๋อมันอาจจะแบบว่าเป็นตึกใหม่นะครับ แล้วก็ อ่าพยาบาลที่นี่ก็จะมีโอกาสได้ดูแล นะครับ ผู้ป่วยคนไข้ได้ดีกว่า เพราะว่าปริมาณนะครับของ ผู้ป่วยน้อยกว่านะครับ ถ้าเป็นในเมืองนี่โอ้โหรถยังไม่มีที่จอดเลยนะครับ วันนี้โอ๊ตก็เรียบร้อยทำธุระเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอยากถ่ายบรรยากาศ และอยากยืนยันว่า อ๋อให้พี่พี เอฟ ซี ที่โอ๊ตไลฟ์สด ได้ทราบว่าโอ๊ตมาถึงแล้วนะครับ อันนี้เป็นตึกใหม่ อืมไม่แน่ใจประมาณห้าปี ห้าประมาณนะครับบวกลบห้าปีนะครับเป็นตึกใหม่จริงๆนะครับ เมื่อก่อนนะสะใภ้ที่อยู่แม่ริมของโอ๊ตทำงานเป็น พนักงานเอ่อ แม่บ้านนะครับ ที่ตึกข้างหลังนะครับ แต่ตอนนี้ เกษียณแล้วนะครับ อายุหกมากกว่าหกสิบ นะครับนะเป็นคนใจดีมากดุแต่ใจดีนะครับ เดี๋ยววันหลังไปเที่ยวหาแกกันนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ย เดี๋ยวโอ๊ตจะมาที่ พันไทยคอฟฟี่นะครับ แต่ละก่อนที่จะมาร้านกาแฟและไลฟ์สดนะครับ โอ๊ตจะพาไปชมนะครับ บรรยากาศของข้างในแป๊บๆนะครับ นางพยาบาลที่นี่ก็ใจดีนะครับ แนะนำอย่างดีเลย แต่ มันไม่ใช่วันนี้นะครับ ก็คือโอ๊ตอาจจะมาสายเกินไป นะครับ แล้วก็ โอ้ไม่ไหวนะครับตอนนี้ก็ไม่ใช่สบายนะครับ ก็เลยโอเคยังไงก็ได้วันนี้ตั้งใจมาวันที่เก้านะครับมกราคมนะครับ ถือฤกษ์เบิกชัยปรากฏว่ามาแล้วมีความสุขนะคะแบบ สิ่งที่โอ๊ตมาเพื่อ information หรือว่ามาเพื่อสอบถามนะครับ คือตั้งใจมาสอบถามก่อน แล้วเราจะได้ create เตรียมตัวเตรียมใจใดๆ ปรากฏว่า พี่พยาบาลนะครับ แนะนำ ให้มาวันศุกร์นะครับ ตอนตอนประมาณว่าสายๆก็ได้ ทั้งวันนะครับเนาะ อ่าโอจะพยายามมาให้ถึงเช้า นิดนึงนะครับเนาะมีจุดคัดกรองนะครับ เมื่อกี้พี่นางพยาบาลคนนี้นะครับ ได้ดูแลโอ๊ต อ่า ก็คนก็ ที่เห็นนะครับอย่างชัดเจนก็คือจะไม่นะครับไม่พลุกพล่านคนจะไม่ได้แออัดยัดเยียดนะครับเหมือนโรงพยาบาลในเมืองแต่ว่าที่นี่นะครับที่โอ๊ตชอบก็คือ <laughs> มีบันไดเลื่อนนะครับ เหมือนห้างสรรพสินค้า ซึ่งปลอดภัยนะครับแบบถ้าเป็นลิฟต์แบบ ต่อให้เป็นลิฟต์แก้วอะครับเนาะ คนที่มีอายุเขาก็ไม่อยากขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นก็ยังมองเห็นกันอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลแรกที่โอ๊ตเห็นมีบันบันไดเลื่อนเนาะ อืม นะครับก็ยืดเวลาไปอีกวันนี้มันอะไรเอ่ย อังคารอุ้ยคืนนี้ต้องไลฟ์สดเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษแล้วนะครับคืนนี้ midnight เนาะก็เจอกัน midnight นะครับ ส่วน
เด็กหญิงภูริชญา ขวัญแจ้ง
อ๋อเนี่ยแหละครับแบบบรรยากาศเนาะตอนเย็นนะครับเนาะ อ๋อแต่ว่าอาจจะตอนกลางวันก็อาจจะหนาแน่นคนอาจจะเยอะกว่านี้ก็จะมี อ๋อคลินิก นะครับแยกประเภทนะครับ ต่างๆเนาะเจาะเลือดนะครับ อ๋อ แต่ว่าวันนั้นโอจะเผื่อไว้มีพี่ เอฟ ซี ชื่ออนงคาเลขานะครับได้ บอกกับโอ๊ตว่าถ้ามีการเจาะเลือดต้องงดทานอาหารหลังสองทุ่มเป็นต้นไป ขอบคุณมากนะครับที่บอกและเตือนโอ๊ตนะครับเพราะฉะนั้นวันพฤหัสกลางคืน นะครับโอ๊ตจะพยายามเตือนตัวเองว่า ไม่ดื่มน้ำไม่กินขนมอะไรสักสิ่งอย่างนะครับเผื่อมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับแบบว่ามาแบบบ่อยๆนะครับเนาะ นะครับวันนั้นโอ๊ตก็จะพยายามไม่ไม่ทานอะไรนะครับ หลังสองทุ่มเนาะอ่า ก็เดี๋ยวเราก็ก็จะไปร้านกาแฟแล้วก็ไปสั่ง เครื่องดื่มกันนะครับร้านปิดหกโมงเย็น เราก็จะสั่งกาแฟแล้วก็ เอ่อ เอ่อไลฟ์สดกันนะครับเนาะคุยกันนะครับตามประสา คนกันเองนะครับเนาะ เวีลแชร์ก็เยอะนะครับมีให้ยืม ลุงโอ๊ตก็มีของส่วนตัวหนึ่งนะครับเนาะ อืม แต่ตอนนี้ลุงโอ๊ตอ่าแกป่วยเป็นมะเร็งนะครับแต่ตอนนี้ดีขึ้นในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าต้องมีคนพยุง นะครับ คือวันนั้นนะครับมันเป็นวันสังสรรค์ใช่ไหมครับเขาดาว ญาติญาติที่บ้านเข้าใจว่าลุง ไปแล้วก็กลับคืนนั้นเลยนะครับเนาะ อืมแต่ว่าลุงไม่ยอมนะครับก็นอนต่อ นะครับก็กลับอีกวันนึงนะครับเนาะ ก็น่ารักนะครับครอบครัวของโอ๊ตสุขสันต์มากโอ๊ตได้ปล่อยเป็นคลิป short นะครับ อ่า ก็บางอย่างก็ delay บ้างนะครับเพราะว่าปล่อยไม่หมดนะครับคลิปที่ เพลงเพราะด้วยนะครับคลิปที่ก่อนลาครับ อืมก็เลยชอบนะครับเนาะ ชอบเพลงแล้วก็ในตัวคลิปด้วยนะครับ ก็คือญาติจากลำปางเตรียมตัวกลับบ้านกันนะครับ อื ร้านกาแฟชื่อ พันไทยคอฟฟี่นะครับ ก็กระจายทุกสาขาทั่วประเทศไทย นะครับ แล้วก็จะมี ตามแบบฉบับของ อ๋อโรงพยาบาลใช่ไหมครับ ก็จะมีจุดพักผ่อนหย่อนใจ เดี๋ยวมันจะมีชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเก้าอี้ทั้งหมดนี้เขาจะเก็บหลังจากหกโมงหรือเปล่า นะครับ แต่โอก็เกรงใจลูกค้าที่อยู่ด้านใน เราก็จะ ไลฟ์สดข้างนอกก็ได้นะครับ ดูก่อน อืม ว้าว บรรยากาศก็ดี โอเคยมาอยู่นะคะอุ้ย เก้าอี้สีฟ้านะครับเนาะ อืม อ๋อมีอะไรบ้างน่าสนใจ อืม ว้าว มีข้างนอกด้านนู้นด้วยนะครับ อ๋อ อันนี้ก็เป็น private ดีนะครับ อืม private ตรงม้าหินอ่อนด้วย เนาะแล้วก็พันไทยตรงนี้ด้วย อันนี้น่าจะเป็น อ่า ไว้สำหรับเช่าสำหรับเวิร์กช็อปหรือว่าประชุมกันเนาะ อืม เดี๋ยวเราก็มานั่งข้างในก่อนดีกว่า สั่งนะครับ เอากาแฟนะครับ เพราะว่าชาไทยก็ดื่มมาแล้วนะครับ หลานโอ๊ตซื้อให้ ตอนเช้า อ่า แต่โอ๊ตตื่นสายก็มากินตอนบ่าย อุ๊ย ขอฝากวางไว้ตรงนี้ก่อน เอ๊ะ หรือว่าเราจะนั่งตรงนี้ มาเราจะนั่งตรงนี้นะครับ มีตะวันทอแสงด้วย นะครับ อ๋อ ณ ตอนนี้นะคะโอ๊ตจะ อ่า คิดเมนูก่อนว่าจะสั่งอะไรดีนะครับเนาะ ก็ถือว่า ฉลองนะครับ ความดีใจอีกระดับหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับล่ำลากันไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าโอ๊ตสั่งอะไรนะครับเนาะ กาแฟอะไรดีเนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันใหม่ ไลฟ์สดแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ